พูดถึงบรรยากาศห้องนอนที่ชอบนะคะ เราชอบห้องที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น เหมือนล้อมรอบไปด้วยสิ่งของที่เราชอบ แล้วก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เราได้ Hi Hello สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน มินนะคะ ก็กลับมาแล้วนะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยเราจะมาแชร์ไอเทมในห้องนอนนะคะ ที่เราชอบ แล้วก็บวกกับบรรยากาศในห้องนอนที่ช่วยให้หลับสบายขึ้นด้วยนะ ก็โอเค จะมาเริ่มคลิปกันเลยนะคะ สำหรับการสร้างพื้นที่ปลอดภัยของเราเนี่ย อันดับแรกเลยคือเราอะมักจะหาจุดที่เราวางเตียงแล้วเรารู้สึกว่านอนตรงจุดเนี้ยแล้วมันแบบนอนหลับสนิทหลับง่าย ตัวเราเนี่ยเป็นคนที่หลับค่อนข้างยาก ไปนอนในจุดที่เรารู้สึกว่ามันไม่สบายใจ มันก็จะทำให้เรานอนหลับไม่สนิท วางเตียงก่อนว่านอนจุดไหนแล้วสบาย แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยเหมือนไปจัดแต่งในมุมอื่นต่อ
พี่บัว สบายไหม ง่วงนะ
ถัดมาก็คือแสงไฟในห้องนอนนะคะ คือเรารู้สึกว่าไฟส้มมันจะให้ความรู้สึกอบอุ่นก่อนนอน แล้วก็มีความทำให้ห้องมันแบบ warm ๆ แล้วนอกจากไฟส้มแล้วแสงที่เราชอบก็คือจะเป็นแสงสีน้ำเงิน สีม่วง เพราะว่าแสงพวกนี้พอมันเปิดตอนกลางคืน มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนเย็นขึ้นสงบขึ้น ถัดมาก็คือเรื่องกลิ่นนะคะ ช่วงที่เรานอนไม่หลับเรามักจะบำบัดด้วยการใช้สเปรย์ฉีดหมอน หรือว่าแบบใช้กลิ่น แล้วก็ใช้พวกเสียงพวกพอดแคสต์พวกเสียงที่มันเป็นคลื่นความถี่ที่เหมาะกับการนอนหลับ แล้วก็พวกเสียงธรรมชาติเสียงน้ำเสียงน้ำตกอะไรอย่างนี้ แล้วก็เราชอบที่จะใส่ของที่ชอบลงมาในห้องนอนด้วยเหมือนเป็นการเพิ่มความสุขอะความสุขเช่นภาพวาดต้นไม้เข้ามาแล้วแบบเห็นแล้วมันก็ทำให้รู้สึกถึงความชอบความฝันความรู้สึกแบบสบายใจของเราอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ของใช้ในห้องนอนนะคะ ที่วันนี้จะมาพูดถึงอันดับแรกก็เป็นโซนเตียงตรงนี้นะ เป็นเซตผ้าปูที่นอนปลอกหมอน แล้วก็ผ้านวมนะคะ มี3สีเลย แล้วก็เป็นสีที่สวยมากๆเลย แล้วก็ผ้านุ่มมากๆนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นของแบรนด์ Beneath Bedding นะ ทั้งหมดเลยรวมทั้งผ้านวมแล้วก็ปลอกผ้านวมด้วยนะคะ แบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ใช้แบบผ้าคอตตอนด้ายเดี่ยว 100% ทำให้สัมผัสเวลานอนเนี่ยมันดีมากๆเลยทุกคน มันจะมีความลื่นแล้วก็เส้นใยผ้าอะไรของเขาเนี่ยคือเขาจะทอมแบบแน่นๆ แล้วก็มีความแข็งแรงซักแล้วแบบไม่เป็นขุยง่ายนะทุกคน คือยิ่งซักยิ่งนุ่มด้วยนะคะ แรกๆของเขามันจะมีความแบบลื่นแล้วก็เย็นนะทุกคน อย่างเวลาแบบตื่นเช้าเช้าอะไรอย่างเงี้ยผ้ามันจะมีความแบบเย็นๆลื่นๆรู้สึกสบายรู้สึกแบบไม่อยากลุก ตัวผ้านวมของเขาเนี่ยเรารู้สึกว่าเวลาปูลงบนเตียงเนี่ยมันให้ความแบบนุ่มฟูกำลังดี มันจะมีความแบบฟูๆแบบเมฆๆอะเวลาห่มก็น้ำหนักกำลังดีนะคะ ไม่หนักแล้วก็ระบายอากาศได้ดีด้วย แล้วก็ผ้าไม่ลอย ปลอกผ้านวมเขาเนี่ยเป็นผ้าเดียวกันกับเซ็ตผ้าปูเลยทุกคนทำให้เวลาที่ห่มเนี่ยมันจะลื่นผิว เวลาที่เราขยับตัวแล้วแบบบางทีผิวหนังส่วนที่แห้งเช่นแบบส้นเท้าหรือว่าแบบขอบเล็บหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ติดไม่เกี่ยวกับพวกผ้าพวกเตียงเลยทุกคนมันก็นอนแล้วแบบสบายตัวแบบไม่รำคาญรายละเอียด detail น้อยๆที่เราชอบเลยก็คือด้านในอ่ะเขาจะมีเหมือนเป็นห่วงกับเชือกที่สามารถจะร้อยด้วยกันได้ด้านละ3จุดเลยทำให้เวลาเราแบบห่มหรือว่าเวลาเราสะบัดผ้าผ้านวมเรามันไม่ไหลอะทุกคนดีมากๆเลยนะบางทีที่แบบว่าซื้อมามันคนละแบรนด์แล้วเขาไม่ได้แบบทำผ้านวมมันก็ไหลต้องคอยมาจับมุมผ้าให้มันพอดีกันนะแต่อันนี้ก็คือไม่มีปัญหาทีนี้มาถึงสีนะคะสีปลอกหมอนเนี่ยของเราเป็นสี Golden Sand นะมีความเป็นเบจออกตุ่นๆแล้วรู้สึกว่าสวยมากถูกใจมากเลยถูกใจแบบสุดๆเลยมันมีความแบบอมเทาอะทุกคนแล้วมันก็เข้าคู่กับผ้าปูที่นอนมากๆเลยนะคะผ้าปูที่นอนเนี่ยเราเลือกมันเป็นสี Gentle Grey นะทุกคนแล้วก็ปลอกผ้านวมกับปลอกหมอนด้านหลังอันนี้เป็นสีขาว off white จริงๆอะต้องลองไป mix กันดูทุกคนในเว็บนะซึ่งเขาจะสามารถแบบให้เรากดเลือกได้เลยว่าจะเอาปลอกหมอนเป็นสีอะไรปลอกผ้านวมสีอะไรแล้วก็สามารถที่จะปักบนหมอนเลือกฟอนต์ได้แล้วมันก็จะขึ้นภาพขึ้นฟอนต์ให้แบบเราดูเลยว่าภาพปักเป็นยังไงส่วนใหญ่จะปักเป็นแบบชื่อเป็นของขวัญอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่าเราปักเป็นคำว่า Art and Peace เพราะว่าเราแบบอยากให้ห้องนอนมันรวมเป็นสิ่งที่แบบของที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกนะแล้วเรารู้สึกว่าคำนี้พออ่านแล้วรู้สึกสบายใจดีผ่อนคลายดีก็เลยเลือกมาเป็นคำนี้ ชอบมากเลย
Bluetooth mode.
นี่
The Bluetooth device is connected successfully.
โอเคทุกคนอันนี้คือ item ชิ้นที่2นะคะ จะเป็นโคมไฟสร้างบรรยากาศนะ คือลักษณะของไฟที่เขาจะฉายออกมา มันจะมีความเป็นเหมือนคลื่นเป็น wave แล้วก็มีเลเซอร์สีเขียวให้ความรู้สึกเหมือนดวงดาวนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถฉายไฟได้ค่อนข้างหลายสีเลยนะ แต่หลักแล้วจะเป็นสีแบบสีแดง สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีขาว ซึ่งเราอ่ะชอบใช้โทนแบบสีฟ้า เพราะว่าไฟสีฟ้าหรือว่าสีม่วงอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมาะกับแบบก่อนนอนอะไรอย่างงี้โอเคมากเลยนะ แล้วก็เขาจะมาพร้อมกับรีโมทตัวนี้นะคะ สามารถแบบควบคุมได้ สมมติเรา อยู่บนเตียงแล้วแบบจะปิดแล้วแบบไม่อยากลุกแล้วเราก็แบบสามารถที่จะกดแล้วก็ปิดอย่างนี้ได้เลย แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีไฟหรือลักษณะของการกระพริบของเขาก็ได้นะคะ ถ้าตามที่เขาเคลมมาเขาบอกว่าเขาอะสามารถฉายไฟได้10สี แต่ส่วนตัวอย่างที่บอกว่าหลักๆคือมี4สี แล้วก็บางทีมันจะเป็นสีมีกันเช่น สีฟ้าผสมกับคลื่นสีเขียว มันก็จะความรู้สึกเหมือนแบบแสงเหนืออะไรอย่างเงี้ยทุกคน ส่วนเจ้าตัวเลเซอร์สีเขียวเนี่ยก็คือเปิดปิดได้ เพิ่มความสว่างได้ เอาสว่างสุด หรือว่าจะให้เขาแบบกระพริบก็ได้นะทุกคน แต่เราชอบเลเซอร์สีเขียวเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันทำให้เรารู้สึกเหมือนตอนเด็กๆอะที่เราจะติดพวกดาวเรืองแสงเอาไว้ตามแบบเพดานอะ นอกจากตัวโปรเจคเตอร์ที่ฉายแสงได้แล้วเนี่ยก็คือจะมีลำโพงบลูทูธด้วยเผื่อเราจะต่อฟังวิทยุพอดแคสต์ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยก่อนนอนนะ ซึ่งบลูทูธเขาก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ ถ้าเราได้เชื่อมต่อกับเขาไปแล้วครั้งนึงเนี่ย พอ มันเปิดเครื่องมาปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อให้เราอัตโนมัติมากเลยนะคะ ซึ่งเราคิดว่าเจ้าตัวไฟอะตอบโจทย์มากเลย แต่ว่าบลูทูธกับลำโพงเนี้ยก็ใช้ได้นะคะ เสียงดัง แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบคาดหวังในจุดนั้นเท่าไหร่
I've been thinking of ways I could free you before it all gets bad.
ถัดมานะคะจะเป็นโคมไฟอันนี้นะ อย่างที่บอกว่าเราชอบให้ห้องเป็นโทนสีส้มๆก่อนนอน อันนี้เป็นโคมไฟรูปพระจันทร์นะ ซึ่งเขาใช้เทคนิค 3D Print นะคะก็จะออกมาเป็นแบบ PVC แล้วก็น้ำหนักเบา เปิดปิดตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีได้2แบบ อันนี้เนี่ยจะเป็นไซส์ 15 เซนนะคะ ก็ประมาณนี้ พอเขาเป็นไฟอยู่ข้างในตัวโคมที่ค่อนข้างหนา ทำให้ไฟมันจะไม่แรง ไฟเขาจะแบบนวลๆสวยดีพอมันอยู่คู่กับโปรเจคเตอร์ที่แบบฉายแสงดาวๆอะไรอย่างเงี้ย ชิ้นถัดมานะคะทุกคนจะเป็นตัวนี้นะ อันนี้เนี่ยจะเป็นสเปรย์ที่เอาไว้ฉีดหมอนก่อนนอนนะคะ เป็นของยี่ห้อคามีชื่อรุ่น Deep Sleep Pillow Mist นะคะ ใช้มาสักพักนึงแล้วรู้สึกว่าก็ได้ผลเลยนะ First impression อ่ะ มันจะเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบสบายๆ แล้วก็เวลาสูดเข้าไปมันจะมีความโล่งจมูกด้วยนะคะ กลิ่นหลักๆของเขาเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะ แล้วก็มีคาโมไมล์เบอร์กามอต essential oil นะคะ ที่มันจะเป็นช่วงปลายของกลิ่นนะพอลองใช้ไปเรื่อยเราจะรู้สึกว่าก่อนนอนน่ะมันจะให้ความรู้สึกแบบ สบาย เปิดพวกพอดแคสต์ เปิดพวกเพลงอะไรอย่างเงี้ยทำให้ง่วงนอนได้ดีเลยนะคะ เวลาเราใช้เราจะใช้ประมาณ 2-3 ฉีดฉีดลงบนหมอนเลยนะคะ ซึ่งพอฉีดลงบนหมอนเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เป็นดวงๆอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่านี่ก็คือใช้มาตลอด ชิ้นถัดมานะคะทุกคนที่เราแบบชอบใช้มากๆก่อนนอนนะ จะเป็นแผ่นมาสก์ตานะคะของยี่ห้อเมกุลิทึมนะ อันนี้เขาจะมีค่อนข้างหลายกลิ่นเลย แต่กลิ่นที่เราซื้อมาเนี่ยจะเป็นกลิ่นคาโมไมล์เขาจะมีแบบกลิ่นลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยให้เลือกค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยคือพอฉีกซองมาเขาจะเหมือนผ้าคาดตา มีลักษณะแบบคล้ายๆพวก มาสก์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยที่มันจะเป็นสายของแบบค่อนข้างสบายๆเหมือนสำลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาจะร้อนทันทีเลยนะ มันจะประมาณ 40 องศา เราก็จะรู้สึกแบบสบายๆตรงตานะ แล้วก็กลิ่นชัด มันให้ความรู้สึกเหมือนเราเอาถุงชาอะไรเงี้ยอุ่นๆมาประคบเหมือนกันนะ พอคาดทิ้งไว้เสร็จบางทีก็เอามาทำอย่างนี้ประคบตามแบบขาตามน่องที่แบบไม่เมื่อยปวดๆตอนนี้ชอบมากเลยนะ พร้อมหลับมากทุกคน สบาย ถัดมานะคะทุกคนมุมนี้เนี่ยเราตั้งเป็นโคม warm เทียนนะคะ กับเทียนหอมเอาไว้ โคม warm เทียนนี้นะคะมาจากร้าน New Planet Store นะ ก็คือจุดเด่นของไอตัวโคม warm เทียนเนี่ยคือตัวฐานของเขาอ่ะมันจะค่อนข้างกว้างทำให้สามารถตั้งพวกเทียนที่เป็นแบบ3หัวได้ มีตัว dimmer นะคะ ปรับความสว่างได้นะ ส่วนเทียนอันนี้จะเป็นเทียนของแบรนด์อันนี้ คือกลิ่นเนี้ยจะเป็นกลิ่นแนวแบบนุ่มๆหอมแบบกำยาน เราชอบตัวโคมอันนี้นะ คือมันจะไม่ได้ feeling ของเปลวเทียนที่มันไหวๆอะไรอย่างนี้ แต่มันก็ช่วยเรื่องความดำของหน้าเทียนอะไรเงี้ยได้ดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันแบบ มันไม่ไหม้หนวดแมว
The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow.
ใจโย แล้วก็เรามีเพลงกับพอดแคสต์ที่เราชอบฟังก่อนนอนด้วยนะ จริงๆเราชอบเพลงนี้มากเลย Star Starry Night นะคะ ที่แบบฟังแล้วรู้สึกว่าแบบเขาเรียกเหมือนมันคล้ายๆเพลงพวกเพลงละบายเบาๆ แล้วก็เคิมๆนะ
Starry, starry night. Paint your palette blue and gray. Look out on a summer's
แล้วก็จะมีเป็น Playlist Sleep Wave เขาเป็นพอดแคสต์ด้วยนะ แล้วก็ Deep Sleep อันนี้นะคะ ก็จะเป็นคลื่นความถี่ที่เขาแบบแนะนำว่าเหมาะกับการนอนหลับหรือว่าการอ่านหนังสือ ถ้าเราฟังใน Spotify อ่ะ จริงๆเขาสามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะคะทุกคน กดตรงรูปพระจันทร์ตรงเนี้ยทุกคน ซึ่งเขาจะขึ้นเวลามาให้เลยว่าให้เล่นประมาณกี่นาทีก่อนที่เขาแบบจะดับไปนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราแบบไปฟังแบบใน YouTube เราสามารถที่จะกดตั้งเวลาในมือถือของเราได้นะคะ ใช้ตรงแบบนาฬิกาตรงนี้เข้าไปตรงจับเวลาทุกคน แล้วก็ให้มันหยุดเล่นทุกสื่อแบบพวก YouTube เพลงหรือว่าพอดแคสต์อะไรเงี้ย สามารถหยุดได้เลยตามเวลาที่เรากำหนด สิ่งที่เราชอบฟังอย่างก็คือเป็นนิทานทุกคน นิทานก่อนนอน ก็จะเป็นช่อง channel นี้นะคะ Mission to Pluto นะ อย่างนิทานที่เราฟังแล้วหลับง่ายๆ ส่วนใหญ่จะเป็นนิทานแบบ ASMR ที่มีเสียงประกอบ มีเสียงบรรยากาศ
The Storyteller Podcast และนี่ก็คือค่ำคืนก่อนวันปีใหม่ ค่ำคืนที่หนาวเหน็บและเต็มไปด้วยหิมะโปรยปราย ผู้คนบนท้องถนนต่างอยู่ในเสื้อกันหนาวเพื่อให้ความอบอุ่น คนสวมถุงมือ บ้างก็สวมใส่หมวกไหมพรม
You are the golden sun that shines upon me, never left unsung. You're in everything I see. Waiting in the wings. Now when I feel your breath run down my spine, I know you're not too far behind. You make my dreams come true, and I owe it all to you. When you promised that we never split, we're shatterproof. You.